สวัสดีครับพบกับผมต้อมหมิงซื่อนะครับวันนี้ผมต้อมหมิงซื่อจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเมนบอร์ดครับ ยี่ห้อ ASRock H110 Pro BTC นะครับ ใส่การ์ดจอได้ประมาณ 13-14 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันครับว่ามีอะไรบ้างครับเราไปดูกันเลยครับ
เมนบอร์ดยี่ห้อ ASRock นะครับ H110 Pro BTC นะครับ เป็นเมนบอร์ดมือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีแผ่น driver นะครับแถมมา แล้วก็เป็น sink ใส่ ด้านหลังเคสนะครับ ของเมนบอร์ดนะครับ เราจะมีสาย SATA แถมมา2เส้นนะครับ ใช้กับ ฮาร์ดดิสก์ หรือว่า CD-ROM นะครับ แล้วก็จะมีน็อตเล็กๆแถมมา1ตัวเป็น น็อต เอาไว้ยึดตัว M.2 นะครับ M.2 ก็สามารถใส่การ์ดได้อีก1ใบนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยลองนะครับ ก็มาดูเมนบอร์ดกันครับ ใส่มาในซอง กันไฟฟ้าสถิตนะครับ ส่วน CPU นะครับเป็นซ็อกเก็ต 1151 นะครับ สามารถใส่ CPU Core i7 Core i5 Core i3 Pentium Celeron นะครับ ที่เป็นซ็อกเก็ต 1151 นะครับ ใส่ได้นะครับ ส่วนผมเอามาใช้ขุดเหรียญนะครับ ก็น่าจะใช้แค่ Pentium ก็พอแล้วครับ แรมก็จะมี 2 สล็อตนะครับ 2 ช่องนะครับ เป็นแรม DDR4 นะครับ 2400 หรือ 2133 นะครับ ช่องเสียบไฟ 24 พินเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นช่องเสียบไฟ 8 พินนะครับ เลี้ยง CPU นะครับ ช่องเสียบการ์ดจอนะครับ PCIe นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะครับ ก็ใส่ได้ 13 ใบนะครับ การ์ดจอนะครับ แล้วก็มีช่อง M.2 อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็สามารถใส่การ์ดจอได้อีกเป็นใบที่ 14 นะครับ แต่ก็ยังไม่เคยลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิปเซ็ตของ ASRock นะครับ สำคัญนะครับก็คือต้องเสียบสายโมเล็กนะครับ สายไฟนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ไม่อย่างนั้นเมนบอร์ดจะไม่ยอมบูตเครื่องให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ PS2 นะครับ เป็นช่องเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ ก็ช่อง DVI เสียบจอนะครับ USB นะครับ ช่อง USB 3.0 นะครับ ช่องเสียบสายแลนและช่อง USB นะครับ ช่องเสียบลำโพงแล้วก็ไมค์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบ riser กันนะครับ คือข้อเสียของเมนบอร์ดรุ่นนี้ก็คือ เวลาเราเสียบ riser นะครับ ช่องเสียบการ์ดจอนะครับ มันจะชิดกันมากเลยครับ เนี่ย คือมันอาจจะทำให้ช็อตกันได้นะครับ ก็ต้องหาพลาสติก หรือฉนวนกันไฟช็อตอะไรมากั้นไว้นะครับ หลักๆก็ข้อเสียก็จะเป็นตรงนี้แหละครับ เรื่องอื่นก็ส่วนใหญ่ก็ดีหมดนะครับ โดยรวมแล้วก็เมนบอร์ดรุ่นนี้ก็โอเคเลยนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมต้อมหมิงซื่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ